สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้อยู่กับสทนกครับอยู่กับรถใหม่ๆหลายๆคัน โอ้โจโจ้ อันนี้สายหืนครับมาจาก สายตรีสามกับท่อใหญ่ๆ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว ใหญ่ๆ นี่ครับโจโจ้ ปกติวิ่งกับสทต้อม หรือว่าตระกูลแก้วครับวันนี้ได้มารวมทีมงาน กับสทนกครับ โอ้มีขวดเบียร์ด้วย นี่ครับกันชนไม่ต้องมีครับ เพราะว่า ถอดออกแล้ว <laughs> โชคจำนงครับ ชื่อรถเขา นี่แผงแอร์อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย เกิดไปชนตออะไรมาก็จบ ไม่ต้องมีกันชนครับ โอ้ เดี๋ยวดูลำโพงก่อน โอ้ คันนี้รถแห่ เป็นฮีโน่ครับเครื่องอะไรไม่รู้ อ้าว มาอีกคันแล้วครับทุนน้อยร้อยท่อโอ้วันนี้รวมทีมงานเลยครับอันนี้มาจากโทนหนึ่ง ทุนน้อยร้อยท่อเฮ้ยจ้ะพูดผิด <laughs> ทุนน้อย100%แต่เกินร้อยไปแล้วครับ เกินร้อยเพราะอะไรเพราะทำเครื่องนี่เลย และอีกอย่างหนึ่งก็ทุนน้อย135แรง
ขาใหญ่
ฮะ โอ้มาอีกแล้ว ฝั่งทางนู้นป๋าใหญ่
โอ้รถวันนี้ได้ไม่ต่ำกว่า10
ลำยอง
คันนะเอ้า
วันนี้นะ
ไม่ได้
โอ้วันนี้ไม่ต่ำกว่า10 คันครับ มารุมกันเลย
เนี่ย วานวิ่ง6 คัน
เมื่อวาน6 คัน
ใช่ ป๋าใหญ่ก็มาแล้วก็ลูกชายก็มาอีก แล้วต่อซูโม่มาอีก
เอาลูกชายก็มาอีก
นั่นแหละ
ต่อซูโม่
วันนี้ไปเชิญก็มา
ไปเชิญอีก โอ้เยอะแยะเลย
นั่นแหละ
สทนกนับหน่อยสิว่ามีกี่คัน
มันไม่เกาะนี่น่ะสายอะไรเนี่ย
อะไร
สายอะไรทำไมมันตะเกียร์ตอนแต่ไม่เกาะ
อ๋อเป็นสายเกียร์กับสายคันเร่ง
ไอ้ดำไอ้
อยู่ต่ำ
จะไม่เกาะนี่ทำไมมันต่ำเนี่ย
เนาะ
สายยาว
โอ้ยฝุ่นตลบอบอวน
วันเลย เฮ้ยมีเครื่องเสียงด้วยด้วยนี่
เครื่องเสียงข้างบนดิ
ฮะ
<laughs> เครื่องเสียงอยู่บนนั่น แน่นอนแน่นอน โจโจ้
โอ้มาแล้วครับสายใหญ่เรา สวัสดีครับผม
มาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาใหม่ครับสมัครงานใหม่ครับ
<laughs> มาสมัยมาใหม่
มาใหม่ครับ
ลำยองครับมาดูโจโจ้ออกตัวกัน โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่เลย
ตามหัวสาย พ่อก๋วยเตี๋ยวครับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่
หม้อใหญ่ อันนี้มาใหม่ครับสมัครงานใหม่ เอามาดูทุนน้อยก่อน ทุนน้อย 100% อันนี้จะอยู่ทีมงานโทรหนึ่งนะครับโทรหนึ่งไปไกล ก็เลยไม่มีใครรับลูก ไปโรงเรียน ก็เลยมาวิ่งใกล้ๆแถวบ้าน กับสทนกเลย นะครับหมวกก็ไปใส่ใหม่ บังฝุ่นใหม่ อันนี้ เป็นของดินด่วนนะครับทั้งบังฝุ่นทั้งบังโคลนหน้า ซื้อต่อมาหรือเปล่าไม่รู้ นี่คันนี้ชอบมากเลยครับเพื่อชีวิต ไม่ต้องมีแอร์ครับ เขาได้ เท่าไหร่ก็ได้เท่ากันแหละครับ
ไงงอกเลย
ยางก็ใช้เรเดียน
อันนี้มาเครื่องใหม่ใช่เหรอ
วางเครื่องใหม่ ลำยอง
175 165โอ้ลำยอง
เขาเรียกลำยอง
ลำยองคู่กับลำใหญ่ โอมาเป็นขบวนแล้ว ไล่ตูนกันมาก
โอ้
ตายแหละไม่โคทันไหมเนี่ย
เฮ้ยตะลุมแล้ว เดี๋ยว
ไม่โคทันไหม
จะเวียนหัวนิดหน่อยนู่น มาแบบเฮ้ยตะลุมแล้ว
ตามมาอีกข้างนั้น
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับวันนี้
ไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเราคนขับวันนี้
ตายแน่ตายแน่คนขับแมคโครต้องลาป่วย รถเยอะครับวันนี้
ขวดมันไปไว้เยี่ยว
รับ ไม่จำกัดจำนวนครับสทนกมาเลยมีเท่าไหร่มา ตักให้หมด ปกติวิ่งแค่2 คัน3 คันครับวันนี้ เป็นวันอะไรไม่รู้ มาเกือบ10 คันเลย เฮ้ยทำไมไม่เอาอีกคันมาวิ่งอ่ะ
ไหน
อีกคันหนึ่งอ่ะ
ไม่มีคนขับ
อ๋อไม่มีคนขับ
ครับ
หาคนขับเลย
เล็กจวดมัน ไม่รู้ยังไงเอาไงกับมันดียังไม่รู้เลย
เล็กสจวดไม่มาแล้ว
จะขับหรือมันไม่ขับหรือจะแบบไหน
อันนี้ติดแอร์ยังนี่
ไหน
ทำแอร์มายัง
เนี่ย
เออ
ได้ครึ่งนึงแล้ว
ฮะ
ใส่คอมแล้ว
ใส่คอมแล้ว จะติดแอร์แล้วครับ
ใส่คอมใส่ขาใหม่แล้ว
โอ้ ต่อไปก็ครบสูตรแล้วครับเต็มแล้ว
แต่ไปต่อสายกับเติมยาแค่นั้นเอง ว่างครับทำงาน
ทำงานก่อน หาเงินก่อนครับทำเครื่องก็หมดเยอะแล้ว แมคโครไม่ได้จอดแน่เลย โอ้ ไปได้ครับทุนน้อย โอ้ตามมาเยอะแยะไปหมดเลย ลำยอง165หรือเปล่าคันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วครับ 165หรือ175แรงนี่แหละ อ้าว อ๋อ แมคโครเริ่มเล่นตัวแล้วรถเยอะ เริ่มตักช้าแล้ว นี่ครับตามมาอีกแล้ว2 คัน ไอ้คันนี้จะติดติดกันเลยนะครับจะไล่บี้กันเรื่อย คันขาวแหละมาแรง
ว่ารถเยอะแต่ว่า
รถเยอะรถเยอะ
เที่ยวเดียวพอ
เอา คันนี้
เที่ยวเดียวพอ
เที่ยวเดียว รถเยอะ
การแมคโคร
สงสารแมคโคร บอกว่ามาเที่ยวเดียว รถเยอะ
เที่ยวเดียวพอนึกว่ารถไม่มีเห็นวิ่ง3 คัน 2 คัน
อ๋อ
ให้เสียออกเขาวิ่งไป
<laughs> เขาไม่ตักให้แล้ว
ให้จะกลับบ้านแล้ว
<laughs> รถเยอะครับต้อง ทำใจ หรือว่าเราให้ตักทีเดียวไปเลย อ่ะเริ่มแล้ว อันนี้กระบะใหญ่ครับ หัวจะเล็กกระบะใหญ่
ฮะ เฮ้ย
เที่ยวเดียวพอกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเห็นเขาวิ่งอยู่สองสามคันเนาะวันนั้นน่ะรถไม่เยอะ
<laughs>
เยอะเอ้ยโมละกันโพง กลับแล้วกลับแล้ว
รถเยอะแล้วครับไม่วิ่งแล้วจะกลับบ้าน
เฮ้ยอะไรคือเมื่อรถตามอยู่ตาม ไอ้เสียวายก็วิ่งไป
โอ้ไม่มีแอร์นี่
เสียวายเลยว่า
แย่เลยครับ คุณ
ตัดอะไรก็ได้แท้
<laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝุ่นเยอะ เต็มแล้วครับลำยองออกได้ โอ้ยมารอกันเต็มเลย3 คันละ ตักไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปกับคันนี้ดีกว่า ขึ้นไปกับฮีโน่ วัยรุ่นขับ ว่าเอจะเย็นไหมเดี๋ยวพามาดูภายในด้วยครับ ขึ้นด้วย เฮ้ยเปิดแอร์เย็นๆหน่อยวะ
เอ๊ะมันไม่เย็นเลย
เอ้า แอร์ไม่เย็นป่ะเย็นแล้วนี่